สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเล่สิพาต้มกบใหญ่พี่น้อง <laughs> ต้มกบใหญ่กินยามมื้อเช้ากินน้ำกันกับยายเด้อนี่เครื่องก็มีตะไคร้มะขามน้อยพี่น้อง ขามน้อยค่ะ ค่ะก็งามงาม นี่พี่น้องนี่กบใหญ่อู้จะแม่นคัก กบไก่กบไงพี่น้องกบจำศีลน่ะเพิ่นเอิ้นกบจำศีลกบไง นี่หม้อเดือดพอดียายตั้งแต่เหิงยายก็เลยสิเอาใส่เอากบใส่พี่น้อง โอ้ยเพิ่นน่ะ นี่พี่น้องน้ำปลาแดกใส่เลยเพราะมันหม้อมันเดือดอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาแดกเลย ปิดฝาค่ะปิดฝาให้มันเดือดเดือด จะมาเปิดบางอีกเทื่อนึง มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องโอ้เดือดแล้วค่ะ เดือดบุดบุดเลยพี่น้อง เดือดแล้วเดือดแล้วสุกแล้ว ปรุงมัน ใส่ชูรสพี่น้อง สิเป็นเกลือจักหน่อยเบิ่ง นี่ นี่ผักกระแยงนี่พี่น้องเป็นนางเอกนางเอกของต้มกบ มีผักกระแยงจังหอม ผักกระแยงแห้งยายเอามาอันมันแก่แล้วยายก็มาตาก ตากแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้ ไปกินยามมันบ่มีพี่น้องยามแล้งยามอะไร หอมหอมเป็นดอก แพ็คเข้าถุงไว้ อืมแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องพอแล้วพอแล้ว ไปกินน้ำยายเด้อบัดนี้ เกลือ พี่น้อง ตัวหมังย่ายเลยกบโอ้ยเปื่อยคัก ขากระลุดออกเบิด ไปไปกินน้ำยายเด้อบัดนี้ แก้วพี่น้อง แก้วพริกป่น ใส่น้ำต้มกบนี่แหละพี่น้องให้เฮ็ดเอาน้ำซุปมันนี่แหละใส่ เฮ็ดแก้ว โอ้เป็นตาแซ่บ กบมันมัน บ้านยายกบกำลังหลาย ช่วงปีใหม่ ใส่ชูรสนิดนึงใส่แก้วจังนัว ปลา แค่นี้พี่น้องเฮ็ดแจ่วแบบน้ำง่ายๆ พัดตักพี่น้องโอ้ตะไคร้อ้วน ผักกระแยงห้องก้น แหน่ ขาโอยเพิ่น อืม เปื่อยค่ะ น้ำมัน ตับไว้มันตับไก่ น้ำมันไก่กับบ่ปานพุ่นนะน้ำมันคักแต่กบ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเราก็สิต้มเอาละต้มกินเอา พี่น้องกินน้ำกันเด้อพุ่น อืม ตับเพิ่น มันตับไก่กับบ่ทอ พี่น้องมามากินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ถ้าคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินเด้อค่ะสวัสดีค่ะ